สวัสดีค่ะ เส้นทางสุขภาพค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานมหกรรมการแพทย์แผนไทยภาคกลางและภาคตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ มีบูธหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ มีหมอมาอยู่ที่นี่ค่ะ ในการรักษาเกี่ยวกับโรคเส้นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ใช้วิธีการที่เรียกว่าเหยียบเหล็กแดง แล้วก็การฟาดน้ำมันค่ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้นะคะ เราอยู่กับหมอแล้วค่ะ คุณหมอธเนศ รัชนีกรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ให้ช่วยเล่าถึงวิธีการนี้หน่อยค่ะ ว่าวิธีการนี้เราได้สืบทอดมายังไงคะ
ครับ ครับผมได้รับการสืบทอดมาจากอาจารย์ที่อยู่จังหวัดราชบุรีนะครับประมาณร่วมยี่สิบปีมาแล้ว
อืม
นะครับการรักษาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านคือการเหยียบเหล็กแดงและการฟาดน้ำมันนี้ เป็นรักษาเกี่ยวพวกโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วเกี่ยวเส้นเอ็นนะครับอย่างพวกไหล่ติดนะครับแล้วก็แขนขาชาไม่มีแรง
ค่ะ
ครับแล้วก็ปวดหัวเข่าปวดขาปวดเอวปวดสันหลังแล้วก็ไมเกรนครับเป็นต้น
ค่ะ อ
ครับผมื
ม ผู้ป่วยที่มารักษาส่วนใหญ่จะเป็นคนกลุ่มไหนคะ
กลุ่มก็ประเภทผู้ใช้แรงงานนะครับแล้วก็พวกข้าราชการหลังเกษียณไปแล้ว ครับตัวนี้จะผู้ สูงอายุอะไรเงี้ยครับเขาจะมีอาการที่สะสมเรื้อรัง
อืม
เขาจะไปหาหมอนวดที่อื่นจะไม่ค่อยหายนะครับเพราะว่าส่วนมากหมอที่รักษาทั่วไปเขาจะใช้แค่นวดกับทาน้ำมัน
อืม
อย่างผมนี่จะมีน้ำมันแล้วก็เหล็ก ที่เป็นตัวถ่ายความร้อน น้ำมันของผมนี่ลงสมุนไพรประมาณหนึ่งร้อยแปดตัวครับ
อืม
แต่ตัวหลักๆนี่ผมมาใช้พวกสมุนไพรเกี่ยวกับ การรักษาเส้นเอ็น ครับ
คือ
สมมติอย่างตัวอย่างเช่น ไพลนะครับไพลนี่เป็นการแก้ฟกช้ำอักเสบบวมเพราะคนป่วยส่วนมากนี่เขาจะ รักษาคนอื่นมานะเขาอักเสบมามามาที่อื่นมาแล้ว อักเสบมาช้ำมาอะไรเงี้ยเราจะมีตัวนี้ช่วยลดการอักเสบ
อืม แก้ช้ำ
ใช่ครับแล้วแล้วอีกตัวหนึ่งก็พวกไอ้เกี่ยวกับเส้นเอ็น อย่างเถาวัลย์เปรียงเถาวัลย์อ่อนว่านนางคำพวกนี้เราจะตัวนี้เรามีส่วนผสมเป็นตัวหลัก
ค่ะ
จะช่วยการรักษานะครับ
อืม
แล้วของเรานี่ ขั้นตอนรักษานี่เราดูว่า พวกสมุนไพรพวกนี้ มันเป็นเน้นทางเส้นเอ็นเยอะ
ค่ะ
แล้วพวกตัวรองๆไปก็ประมาณร้อยร้อยแปดชนิด
อืม
ครับ
คือที่เราได้รับสืบทอดมาเนี่ยก็คือการเหยียบเหล็กแดง เหยียบเหล็กแล้วร้อนเนี่ย มันไม่ร้อนหรอคะ <laughs>
ตรงนี้คือเราได้ถ่ายทอดเลยการใช้คาถาดับพิษไฟ นะครับสมัยโบราณนี่เราจะสังเกตดูครับ แม่
อืม
คลอดเขาจะไปอยู่กระดานไฟ
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วก็ให้แม่อยู่ประมาณเจ็ดวันสิบห้าวันเนี้ย
กระดานไฟร้อนๆอ่ะอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับก็เอาเอาเอา มีเตาตั้งเงี้ยแล้วก็แล้วก็เอาแม่ก็ไปนอนผึ่งท้องเพื่อให้มดลูกเข้าอูแห้งแต่ว่าถ้าอยู่งั้น
ค่ะ อ่า อ่า
แม่ไม่ไหว
ทนไม่ไหว
ไม่ไหวแต่เขาจะมีหมออ่ามี
มีคาถาดับ พิษไฟอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับหมอเขาจะใช้ข้าวสารกับเกลือครับมีข้าวสารกับเกลือ
ค่ะ
ผมจะใช้ข้าวสารกับเกลือเนี่ยเป่าไปที่เตาเพื่อดับพิษไฟแล้วมาเป่าที่คนไข้
อ๋อ
ค่อยเป็นดับพิษไฟครับ
อืม
มันเป็นการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ในเรื่องของไฟเนี่ยมันไปช่วยให้ กล้ามเนื้อเส้นเลือดมันดีขึ้นยังไง
ใช่เป็นการคลายตัวอะไรต่างๆ
ให้คลายตัวใช่ไหมคะเอาความร้อนเข้าไป
ใช่เส้นอ่อนเกินใช่ปลายร้อนครับครบแต่คนไข้จะไม่รู้สึกร้อน
อืม
ใช่ไหมครับมันจะไม่รู้สึกไม่รู้สึกร้อนเพราะว่าเราไปประคบประคบเนี่ยเพราะเราดับพิษไฟไปแล้ว
ค่ะ
ครับแล้วคนไข้จะรู้สึกโล่งสบายเนี่ยครับ
ค่ะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างน้ำมันที่หมอบอกน้ำมันนี่คือได้รับการสืบทอดมาเหมือนกัน
ครับผมรับรายการสืบทอดแล้วก็มาทำมาเคี่ยวแต่วิธีการทำน้ำมันของเราเนี่ยต้องใช้เวลาครับ
อืม
ดังที่ไว้นี่ของผมข้างหน้าเนี่ย
อ่า
จะบอกวิธีการทำน้ำมันคือว่าเราต้อง เรียกบรรดาลูกศิษย์มา
คือนี่เราเผยแพร่เลยใช่ไหมคะน้ำมันเนี่ย
ครับสอนอยู่ด้วยอะไรด้วยตอนนี้ตอนนี้ผมลูกศิษย์ผู้หญิงประมาณแปดเก้าคนที่เหยียบได้แล้ว
อ่า อ่า
เมื่อวานมาเหยียบแล้ว ผู้หญิงมาเหยียบ
ค่ะ
ครับ
คือน้ำมันเราเนี่ยเป็นส่วนตัวช่วยทำให้การรักษา
ได้ผลคือ
ได้ผล
ตัวเป็นตัวตัวตัวสำคัญเลย
อืม
ครับหนึ่ง หลักการกดจุดสองน้ำมันนะครับสาม เหล็กความร้อนมาช่วยสี่พวกคาถาอาคมพวกนี้ครับก็ละ
ต้องมีส่วนประกอบร่วมด้วย
ก็มีพวกมีสมัยโบราณให้มีคาถาพวกคลายเส้นอะไรเงี้ย
อ่า
พวกมนุษย์ส่วนมากจะรู้จักกัน
อ่า
ว่ามีคาถาคลายเส้นจับนี่แล้วก็ว่าคาถาไปอะไรไปครับจับเพื่อให้เส้นคลายอ่อนลงอะไรประมาณนี้
ค่ะ แล้วการ
ฟาดน้ำมัน
ฟาดน้ำมัน
ครับคือการฟาดน้ำมันนี่ผมจะกระทะเนี่ยนะครับตั้งไฟ ให้ร้อนนะครับผมจะน้ำมันเทลงกระทะ เขาจะลุกเป็นวูบไฟแดงฮะวูบมาเงี้ยผมจะไม่ยมชุบที่ไฟ
อืม อืม อืม
แล้วก็ตีที่คนไข้แบบนี้คือว่าไฟนี้กระทบคนไข้โดยตรงเลย ส่วนมากผมไม่ใช้วิธีการฟาดน้ำมันเนี่ยกับคนไข้ที่รักษาไม่หาย
อืม
เรื้อรังอะไรเงี้ยไปหาที่ไหนก็ไม่หายผมรักษาก็ไม่ดี
หมายถึงว่าเราสัมภาษณ์อาการแล้วคือคนนี้เป็นมานานแล้วเป็นเรื้อรัง
ใช่ครับ ใช่รักษา
จะใช้ฟาดน้ำมันก่อนเลย
ไม่เราจะเหยียบเหล็กก่อน
อ๋อเหยียบเหล็กก่อน
แบบพี่คนนี้เหยียบเหล็กก่อน
อืม อืม
นะครับเหยียบเหล็กก่อน
แล้วก็ตามด้วยฟาดน้ำมัน
ฟาดน้ำมัน
แต่สำหรับคนที่แบบเบา
เราก็จะไม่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 ทำ
ๆอืม
ถ้าอยากทำเราก็ทำได้เราก็ทำให้อะไรเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ
ฟาดน้ำมันนี่หนึ่ง หมอเหนื่อยเหมือนกันเพราะเราต้องใช้พลังจิตภายในเข้าไป เข้าไปด้วยอะไรเนี่ย
อ๋อ
พอฟาดเราต้องคุมคุมเรื่องไฟคุมเรื่องอะไร
ค่ะ
ผมฟาดคนไข้ไม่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 รู้สึกร้อนหรอกแต่คนอยู่ข้างนอกนี่กระเด็นไปโดนคนจะร้อน เพราะผมสามารถคุมคนไข้ได้คนเดียว
อ๋อ อา
คนอื่นผมคุมไม่ได้
ค่ะ
ครับเราสามารถที่คนไข้กับเราสองคน แต่รักษาเรื่องการฟาดน้ำมันนี่ ส่วนมากจะได้ได้ผล เพราะหนึ่งความศรัทธานะคนศรัทธาโอ้นี่ฟาดแล้วไม่ร้อนนะเกิดความเชื่อมั่น
อา
นะคนเราน่าศรัทธาในตัวหมอนะครับหายไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อา
ใช่ไหมอีกห้า
มีกำลังใจ
ใช่ไอ้โรคร้ายมันก็ถอย
อา
ถ้าใจไม่สู้ไม่เอาโรค มันก็ไม่หาย
ค่ะ
แต่ศรัทธาตัวหมอหายไปแล้วห้าสิบอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ฝีมือหมอ
อืม อา
<laughs>
ผลการรักษาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ?
ครับที่รักษาผ่านมามันรู้สึกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเลยนะครับ ที่ว่าหายอ่ะ ก็มีน้อยน้อยที่ไม่หาย ครับโอกาสหายเยอะ หนึ่งอาจจะเป็นเพราะความศรัทธา
ค่ะ
เพราะภูมิปัญญาแบบนี้จะไม่ค่อยมี
ค่ะ
นะครับเพราะว่า เขาเกิดความศรัทธาเกิดความเชื่อมั่น
ค่ะ
คราวนี้กำลังใจเขามีขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เขาโอกาสหายมีเยอะมากนอกจากว่า มันไม่ไหวจริงๆแล้วอะแบบเดินไม่ได้อะไรไม่เป็นเรื้อรังมาเป็นสิบปีเงี้ย
ค่ะ
แต่เป็นระยะเริ่มแรกนี่ส่วนมากจะหายแทบทั้งนั้นเลย
อา อาการหนักสุดที่เราเคยรักษามาขั้นไหนแล้วได้ผลดี
ก็เดินไม่ได้ หามมาเลย
เป็นอัมพาต
อัมพฤกษ์อัมพาตแบบเนี้ย
อัมพฤกษ์อัมพาตเดินไม่ได้
ครับ
ต้องช่วยคน คนต้องช่วยพยุง อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ อุหามขึ้นมาครับ
อา
แล้วก็แล้วรักษาต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเท่าไรคะ?
รักษาตอน ก็ประมาณสี่ห้าครั้ง
อื
ไม่นานครับสี่ห้าครั้ง
ม สี่ครั้ง นี่หมายถึงว่าเคสที่ป่วยมาใหม่ ๆ
ไม่เอาระยะนานๆที่ว่าหลายหลายปีแล้ว
หลายปีมาแล้วก็เคยมี
ใช่ใช่ใช่เคยมี
มาแล้วก็หาย
หายหาย
หายแบบเดินได้ช่วยเหลือตนเองได้อย่างเงี้ย
ใช่แต่ไม่ทำทำงานไม่ได้นะเขาอายุเยอะแล้ว
อา
เข้าห้องน้ำ อะไรกินข้าวกินปลาอะไรเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้
เดินได้ ช่วยเหลือตัวเองได้อืม
ครับไม่ไม่เป็นภาระกับลูกหลานในบ้าน
ค่ะ
แต่ถ้าธรรมดานี่ต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเปลี่ยนแพทย์แพมเพิร์สอะไรเงี้ยนะตอนนี้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ จากที่ทีมงานมาเห็นการรักษาของหมอนะคะ จะเห็นว่า เอ่อ เหงื่อเนี่ยท่วมตัวเลย <chuckles> ทีนี้หมอไม่ ไม่ร้อน ไม่อะไรอย่างงี้ หรือว่าเรา
ก็คือปกติครับเพราะผมอยู่เนี่ยท่วมหนึ่งอันผมไม่ดับพิษไฟไปแล้ว ใช่ไหมครับเพราะผมคุมไฟผมอะไรผมดับพิษไฟเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ความรู้สึกก็คือปกติ
ค่ะ
สองอาจเป็นมาเราคุ้นเคยอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เคยอยู่เคยทำมาจน จนความเคยชิน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราก็เชื่อมั่นว่าครูบาอาจารย์คุ้มครองปกปักรักษาเราเพราะว่าก่อนจะทำพิธีเราต้องไหว้ครูบาอาจารย์
อืม
อัญเชิญปู่ชวกุมารพัฒน์ท่านกันมาและบรรดาที่ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเราเนี่ยก็เชิญมาอยู่กับเรามาคุ้มครองตัวเรามาคุ้มครองคนไข้รักษาคนไข้
ค่ะ พูดถึงค่าใช้จ่ายในการรักษาล่ะคะ คนไข้ในแต่ละเคส
อ๋อนี่มานี่ก็มาผมมาในนามของบูธจังหวัดสมุทรสาครเราจะไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย
อืม
ตอนนี้แล้วแต่ศรัทธาที่เขาให้ บางคนก็ยี่สิบบาทก็มีร้อยบาทก็มีแล้วแต่เขาเราจะไม่เรียกร้องเราเราเราช่วยเหลือช่วยเหลือเขาเพราะว่ามันเป็น
ค่ะ
โครงการของสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
ครับของอาจารย์สมจิตที่เขานำมานะครับ
อ่า และถ้าเป็นคนไข้ที่ตามไปถึงบ้านที่สมุทรสาครล่ะคะ
ก็ก็บางคนถ้าเขาพอช่วยเหลือผมได้ก็ผมก็คิดค่าสามร้อยบาทค่าครูยี่สิบเก้าบาทแต่คนจนๆนี่ผมขอค่าครูยี่สิบเก้าบาท
อืม อื
ครับ
มค่ะ
ค่าครูยี่สิบเก้าบาท
ก็ หลักสำคัญก็คืออยู่ที่
กำลังใจ
ค่ะก็คือ
ความเชื่อมั่นความศรัทธา
ค่ะ อยู่ที่ จิตมากกว่านะคะ
ครับถ้าเราศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นเพราะว่าถ้าคนเราถ้าศรัทธาเชื่อมั่นแล้ว โอกาสหายมีเยอะ ครับอย่างอย่างพี่คนนั้นที่แกมาเนี่ยแกก็วายก็ดงกระเด้งกระเด้งมาแกเป็นประมาณสิบสองปีแกเพิ่งเดินได้มาประมาณสองเดือนมาหาผมเนี่ยอยู่ที่อยุธยา
ค่ะ
ก็โอเคเพราะผมว่าแกโล่งหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
คือมาจากไกลๆก็มาหาเรา
ครับผม
นี่คือแรงศรัทธา
ครับ
อย่างที่หมอบอกว่าถ้ามี
ความเชื่อมั่น
ศรัทธาเชื่อมั่นในตัวหมอ
ครับ
โรคต่างๆจะ หายไปจากร่างกายครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
ที่เหลือก็คือขอให้เป็น
ฝีมือ
มือหมอ <laughs> ให้ถึงมือหมอบ้าง <laughs> ค่ะ
<laughs> เป็นเป็นมือครับ ครับ
แต่ละรายใช้เวลารักษาในแต่ละครั้งนานไหมคะ
โอ้ถ้าอาการหนักก็ประมาณสองชั่วโมง
โอ้
ครับ
สองชั่วโมงต่อเนื่องเลยนะคะ
ต่อเนื่องเราเพราะว่าเราต้องค่อยๆคนแก่เราลงแรงไม่ได้
อ่ะ
แล้วเราต้องค่อยให้เขารู้สึกตัวค่อยค่อยๆทำค่อยอะไรการรักษาแบบนี้ต้องใช้ระยะเวลาแต่ถามว่าต้นทุนสูงไหมสูง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องการช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ เพราะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยแพงต้องใช้น้ำมันบริสุทธิ์
อืม
แล้วสมุนไพรนี่ผมลงต้องร้อยแปดตัว
อืม
แล้วถ่านนี่ผมต้องเผาตลอดเวลาเลยให้เหล็กแดงเนี่ย
อืม
เพราะว่าเหล็กไม่แดงไม่ได้
อืม
เพราะต้องเผาจอบให้ ร้อนแต่ว่าเจตนาเราเขาต้องการช่วยเหลือไอ้ที่เงินเรียกผมเรียกตรงนั้นก็คือว่ามาเป็นค่าใช้จ่าย
ให้ร้อน อืม
ค่าทานค่าน้ำมันปกติไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ในการรักษาผลการรักษาที่จะให้ดีเนี่ย มันอยู่ที่ส่วนประกอบไหน มากที่สุด อยู่ที่ส่วนไหน อยู่ที่ตัวคุณหมอ อยู่ที่ตัวคนไข้ อยู่ที่
ผมผมว่าสองส่วนนะ
รวมๆกันหรือยังไงคะ
หนึ่ง ตัวที่ตัวหมอสองต้องคนไข้ต้องเชื่อฟังผมนิดนึง
ยังไงคะ
อาหารเรื่องของแสลงผมแนะนำเขาของแสลงอะไรที่ห้ามบ้างอย่างเช่นหน่อไม้
ค่ะ
ผักดอง
เอ้าเกี่ยวเส้นนี่เป็นต้องเกี่ยวกับของแสลงด้วยเหรอคะ
ได้ ครับ ใช่ครับไม่ได้เลยนะครับ ของแสลงเนี่ยอย่างเหล้าบุหรี่ก็ของงดก่อน
อ่า
ครับ ของแสลงพวกของหมักดองสุรา เนี่ยไม่ได้บุหรี่เนี่ยครับของแสลงแล้วก็พวก พวกผักพวกผักดองพวกหน่อไม้ พวกไอ้ที่เป็นบุหรี่กาแฟเงี้ยก็เราก็จะของงดเป็นก่อน
ก็คือ จะคล้ายๆกับโรคเรื้อรังอื่นๆ
ใช่ครับใช่
ที่ห้ามทานของดองห้ามทานหน่อไม้นะคะเพราะว่าไม่ถูกกับโรค
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นเกี่ยวกับเส้นก็ถือว่าเป็นโรคโรคหนึ่ง
ใช่ครับ
อืมก็ต้องต้องทำตามคำแนะนำ
ครับ แล้วก็ส่วนมากก็เขาถ้าทำตามแนะนำเรานี่ก็ส่วนมากจะหายเยอะแต่ก็มาหาหมอ ผมขอประมาณสี่ห้าเที่ยว ครับ
อืม
แล้วนัดมาแต่เที่ยวแรกนี่เขาจะรู้ตัวเลยว่า ดีขึ้น
ค่ะ
อย่างคนที่กระดิกมือไม่ได้อะไรไม่ได้มาเที่ยวแรกต้องกระดิกได้ ผมจับได้ต้องกระดิกได้อะไรได้
ตามสถิติแล้วที่หมอรักษามาเนี่ยเป็นขนาดไหนเป็นมากี่ปีที่เราแบบเออรักษาไม่ได้จริงๆเราก็ต้อง บอกคนไข้ตามตรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
โอ้มีครับแต่ว่าส่วนมากก็จะไปหาที่โรงพยาบาล แล้วโรงพยาบาลไม่รับแล้วถึงมาถึงผม นะครับแต่ถึงมาถึงผมนี่แต่ว่าที่ว่า ขั้นที่ว่ารักษาไม่ได้จริงๆแต่มาจากผมนี่นอนนิ่งๆแต่ว่ากลับไปนี่เขาสามารถที่จะกระดิกมือดิกเท้ามันนั่งหน่อยอะไรได้
อืม อ๋อสดชื่นขึ้น
จดขึ้นขึ้น ที่ว่าแต่มามาสภาพไหนกลับไปสภาพนั้นไม่มี
อืม อ
มาอยู่ที่ผมืแล้วต้องดีขึ้นแต่ว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เท่านั้นแหละที่ว่าแย่ที่สุดแล้วแต่มาถึงผมนี่ต้อง
ม
สามารถที่จะ พลิกซ้ายพลิกขวาอะไรได้ บางทีนั่งได้อะไรได้เนี่ยแต่ว่ายังเดินไปเงี้ยกระเถิบกระเถิบนี่ไม่ได้
ค่ะ
แต่มาจากโรงพยาบาลไม่ไม่ไหวแล้วแต่มาที่ผมนี่สามารถจะกระเตื้องขึ้นหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อมีข้อจำกัดด้านอื่นๆไหมคะคนที่เป็นโรคอะไรร้ายแรงไม่สามารถที่จะรักษาด้วยวิธีนี้ได้
ก็ไม่ไม่เคยนะครับแต่ส่วนมากทำรักษาไม่ได้จริงอะผมคิดว่าเป็นโรคเวรกรรมเขามากกว่า ที่เขาทำกรรมมามากอะไรเงี้ยนะผมก็แนะนำเขาให้ไปทำบุญ นะให้แนะนำว่าบางบางทีเขาจะมีความในใจ
อื
ก็ให้คุยกับผม
ม
บางทีก็ทำอะไรกรรมที่ร้ายแรงมา เขาก็เขาก็ระบายมา
ค่ะ
คราวนี้ผมก็แนะนำแนะนำเขาเขาเหมือนคนเราเก็บกดข้างในอะพอเขาระบายมาเขาจุกโล่งสบายใช่ไหมคราวนี้ได้สบายปุ๊บคราวนี้ผมรักษาได้ครับเขาเหมือนคนกดเก็บกดไว้
ค่ะ อา
ในเมื่อเขาระบายออกมาแล้วนี้เขาก็โล่งใจแล้วผมก็แนะนำไปการทำบุญ
อ๋อแสดงว่าคุณหมอนี่ก็เจอคนไข้หลายรูปแบบแล้วก็
ครับทุกรูปแบบ
วิธีการรักษาเราก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ
เพื่อที่จะ ให้คนไข้ได้ รับสิ่งที่ดีที่สุด
ครับผมนี่มันทำหลายอย่างครับผมตั้งศาลพระภูมิด้วย
อืม
ไอ้ศาลเจ้าที่แล้วก็ ก็ทำพิธีกรรมผมจะคุกคีตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
นะคราวนี้เราก็มีความรู้ตรงเนี้ย
อืม
พอคนไข้มาแบบไหนเราดูเขาออก คนไข้มีทุกข์แล้วเรื่องทำทำกรรมมาเยอะๆเราก็สามารถจะปลอบใจเขาได้
ค่ะ ค่ะ
นะ
นอกเหนือจากนี้แล้วโรคที่เรื้อรังหรือว่าร้ายแรงอื่นๆก็คือสามารถที่จะมารักษาเกี่ยวกับเส้นได้
ได้ครับแต่แต่ว่าให้ดีขึ้นนะถ้าว่าถ้าเป็นหนักๆจริงอะแต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ที่ที่หาย
อืม เราคุยเกี่ยวกับเส้นเกี่ยวกับอัมพาตเรายังไม่ได้คุยถึงไมเกรนเลยไมเกรนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อไมเกรนก็คือปวดหัวเมื่อเมื่อวานก็มีช่างภาพมาคนหนึ่งครับปวดหัว
อ่า
ครับผมก็กดให้ก็ เออเมื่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 อตอนเมื่อคืนนี้เขาทำงานอยู่ที่หมอนวดเวชเวชเวชศาสตร์เขตร้อน
ค่ะ
ผมกดให้เขาเขาปวดจนตาแทบแตกเลย
ไมเกรนเนี่ยนะคะ
ครับปวดตาถลนมาเลยตาแดงเขาไปนวดเขาตามผมไปที่โรงโรงแรมเอาอะไรโรงกรแรกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไปนวดให้เขารู้สึกว่าดีมากขอบคุณผมใหญ่เลย
อ่าแล้วอย่างนี้หายขาดไหมคะไมเกรนไมเกรนต้องเป็นโรค
เพราะผมรักษามาเยอะแล้วครับ หายหายขาดหายขาดผมมั่นใจว่าหายขาด
ก็อาจจะเป็นในช่วงระยะเวลาหนึ่งอาจจะมีอาการขึ้นมาก็คือต้องมาหาใหม่
ไม่มันส่วนมากก็ประมาณสองครั้ง
อื
ไมเกรนนะครับไมเกรนประมาณสองครั้งผมกดหายแต่ต้องผมก็ไล่คอบาไหล่แล้วกดจุดมันมีจุดไมเกรนอยู่
ม อ๋อ
ครับ จุดไมเกรน
เนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ อาจจะประสบปัญหากับโรคนี้อยู่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวลุงหมอจะ สาธิตในเรื่องของวิธีการรักษาด้วยการเหยียบเหล็กแดงแล้วก็ ฟาดน้ำมันให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญหมอเลยแล้วก็ช่วยอธิบายถึงวิธีการรักษานะคะสำหรับคนไข้รายนี้เขาเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ครับผม ครับผม อ่าไหล่ติดนะครับ
อืม
เป็นมานานเพราะยกไหล่ไม่ขึ้นเลยนะครับแล้วก็ปวดหลังปวดชาลงมาที่ที่ขา ครับเป็นมานาน ท่านก็เป็นข้าราชการ
บำนาญ
นานแล้ว
อืม
ก็เกี่ยวกับเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์นะก็เป็นมานานตอนนี้ก็เพิ่งมาเจอในงาน
อ่า อ่า
ครับก็เพิ่งได้เมื่อคุยกันมามาเช้านี้เอง
ค่ะ โอเคแล้วหมอเริ่มต้นรักษาเลยได้เลยค่ะ สำหรับคนไข้รายนี้เนี่ยก็คือมีปัญหาทั้งช่วงไหล่
ครับแล้วขา
แต่ ทำไมเราเริ่มเริ่มจากขา
อ๋อเส้นนี่ส่วนมากจะโยงกันหมดทั่วทั่วตัวแล้วครับเส้นคนเรามันมีประมาณเจ็ดหมื่นสองพันเส้นนะครับร่างกายคนเราเนี่ยแต่เส้นประธานมีสิบ เส้นนะครับเนี่ยพี่เป็นเส้นกาลทลี ตั้งแขนข้ามนะ
เราดูยังไงคะ
อ๋อ <laughs> ความชำนาญของหมอมั้งครับเราเราจะเคยเจอคนไข้ประเภทนี้ครับ
อ่า อ่า
เราจะรู้เลยเขาป่วยเป็นเส้นอะไรเส้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อย่างอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเขาจะเกี่ยวกับเส้นสุมนา
ค่ะ
นะครับถ้าค่าร่างกายของคนเรามือ ชาเท้าชานี่เกี่ยวกับกาลทลี
อ๋อ
นะครับถ้าปวด ปวดหัวปวดเงี้ย ก็พวกพวกจะเป็นพวกไมเกรนพวกอะไรพวกนี้ก็จะ มันจะมันจะมันจะเกี่ยวกับเส้นสุมนาขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ลิ้นกระด้างคางแข็งเนี้ย
อ่า
ครับอัมพฤกษ์อัมพาต
อ๋อดูลักษณะอาการแล้วจะรู้ว่าเป็นจากเส้นไหน
ครับผม
แล้วเราก็จะแก้ตรงนั้น
ใช่ครับ
อันนี้แก้จากล่างขึ้นไปบน
ใช่ครับ จากล่างขึ้นไปบน
หมายถึงแก้อาการนะคะ
ครับ เราจะไล่เนี่ยตอนนี้พี่ทำไปแล้วหนหนึ่ง
อืม
ครับ
เนี่ยที่ที่หมอบอกว่าแต่ละรายเนี่ยใช้เวลาถึงสองชั่วโมง
ใช่ครับถ้าถ้าบางคนปวดมากๆอย่างพี่เนี่ยประมาณสองชั่วโมงเลยเนี่ย
อ่ะ
ครับ
แล้วหมอคือก็ต้องเหยียบน้ำมันไปเหยียบ เหล็กแล้วก็มาเหยียบที่ตัวคนไข้
นวด ครับผมแล้วถ้าเจอจุดสำคัญนี้เราก็เราเราจะหยุดเหยียบแล้วก็มาแก้ ตรงไหนที่มันแข็งทำไมเส้นเอ็นตรงไหนมันแข็งเราจะรู้แหละ
ค่ะ
เราก็จะพยายามนวดพึงเมื่ออาจจะใช้คาวอาจจะใช้ศอกอาจจะใช้มือกด
อ๋อ
แล้วแต่แล้วแต่เพื่อต้องการให้เส้นตรงนั้น มีการอ่อนตัวใช่ครับให้เลือดไปเลี้ยงครับ
อ่ะ
อย่างพี่นี่ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะแต่เบาขึ้นเยอะนะครับ
พอเรานวดไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกด้วย ด้วยตัวของคนไข้เองบอกด้วยว่าเบาขึ้นแล้วก็หมอเองก็จะรู้ด้วยว่าเส้นเริ่มคลาย
ใช่ ครับเราจะเหยียบเราจะนิ่มกว่าเดิม เราจะรู้เลยว่านี่คนไข้เริ่มดีขึ้นแล้ว
อ๋อ
นะมัน เราก็ถามคนไข้รู้สึกดีไหม เราแต่เรารู้อยู่แล้วว่าคนไข้ดีแน่นอนเพราะเราเริ่มแรกเราเหยียบแข็ง พอตอนแรกเส้นอ่อนลง
อืม
เราก็จะถามคนไข้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เอาพี่ลุกขึ้นคราวนี้ช่วงคอบาไหล่นี่ผมใช้มือ
อ่ามือจาก
นะครับ จะมือจับเพราะว่าคน คนไทยทั่วๆไปใครถือว่าช่วงนี้เป็นของสูง
ค่ะ
เราจะไม่เท้าไม่ใช่เท้าเหยียบครับ
วันนี้เราได้เห็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่ช่วยสามารถรักษาเกี่ยวกับอาการเส้นอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยการใช้การเหยียบเหล็กแดงและการฟาดด้วยน้ำมันนะคะ เห็นแล้วก็ทึ่งมากๆนะคะ ในการรักษาด้วยวิธีนี้ค่ะ และในวันนี้นะคะก็มีผู้ป่วยหรือว่าคนไข้นั้นก็มารอเข้าการรับการรักษากันเป็นจำนวนมากนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจการรักษาด้วยวิธีนี้นะคะ ก็ติดต่อโดยตรงได้ที่หมอธเนศนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ